วันนี้เวลา 8:51 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังกรมทหารราบที่ 152 ค่ายสิรินธร ตำบลเขาตูม อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ทรงเป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนาค่ายสิรินธรครบปีที่ 44 ค่ายสิรินธรนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิด เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2523 โดยชื่อค่ายเป็นชื่อพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของกรมทหารราบที่ 152 มีเนื้อที่ทั้งหมด 974 ไร่ มีหน่วยขึ้นตรงจำนวน 3 กองพันประกอบด้วย กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 152 กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 152 และกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 152 ดำเนินภารกิจที่สำคัญต่างๆ อาทิ สนับสนุนกำลังพล แก่กองพลทหารราบที่ 15 เพื่อปฏิบัติภารกิจในสถานการณ์ผู้ก่อความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเป็นหน่วยเฉพาะกิจยะลา ดูแลความสงบเรียบร้อยในพื้นที่จังหวัดยะลา ดำเนินโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในพื้นที่จังหวัดยะลา และโครงการอาหารพันธุ์ดีตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อให้กำลังพลได้เรียนรู้การเกษตรและปศุสัตว์นำความรู้ไปเผยแพร่แก่ชุมชนอีกต่อไป ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังสนามฟุตซอล นาควานิชทอดพระเนตรนิทรรศการความก้าวหน้าโครงการต่างๆ อาทิ โครงการทหารพันธุ์ดีของกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 152 ได้ดำเนินงานบนพื้นที่ 70 ไร่ ปัจจุบันจัดสร้างอาคารศูนย์การเรียนรู้โครงการทหารพันธุ์ดี กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 152 เพื่อเป็นสถานที่อบรมเชิงปฏิบัติการให้แก่หน่วยงานต่างๆ และประชาชนในพื้นที่ เข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรทฤษฎีใหม่แบบครบวงจร โดยเป็นอาคารทรงโมเดิร์นขนาด 72 ตารางเมตร สามารถรองรับผู้เข้ารับการอบรมได้ครั้งละ 40 คน ด้านการเลี้ยงแพะพระราชทาน ซึ่งเป็นแพะพันธุ์แบล็กเบงกอล มีจุดเด่นคือผลผลิตเนื้อ หนัง และนมมีคุณภาพ ปัจจุบันโครงการมีจำนวน 34 ตัว ได้ขยายผลสู่ประชาชน โดยการมอบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แพะพระราชทาน ให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลา และอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี รวม 5 ครัวเรือน จำนวน 22 ตัว ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ายสิรินธรจัดการเรียนการสอนให้แก่เด็กก่อนปฐมวัยในระดับชั้นก่อนอนุบาลถึงชั้นอนุบาล 2 ปัจจุบันมีเด็กเล็ก 37 คน มีครูและผู้ดูแลเด็ก 4 คน เด็กทุกคนได้รับการส่งเสริมพัฒนาการตามศักยภาพของแต่ละคน ภายใต้บริบทสังคมและวัฒนธรรมที่เด็กอาศัยอยู่ ด้วยความรักความเอื้ออาทร และความเข้าใจของทุกคน เพื่อสร้างรากฐานคุณภาพชีวิต ให้เด็กพัฒนาไปสู่ความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เกิดคุณค่าต่อตนและสังคม เช่นกิจกรรมการร้อยดอกไม้แห้ง และกิจกรรมฉีก ขยำ และปะ ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก มีความคิดสร้างสรรค์ และเป็นการฝึกสมาธิให้แก่เด็ก ศูนย์ส่งเสริมผ้าบาติกค่ายสิรินธรซึ่งชมรมแม่บ้านทหารบก กรมทหารราบที่ 152 ได้รวมกลุ่มเพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกต่างๆ จัดเป็นอาชีพเสริมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สำหรับปี 2567 ได้พัฒนาผ้าบาติก ภายใต้แนวคิด ลดใช้สารเคมี เน้นวัตถุดิบจากธรรมชาติ โดยนำต้นครามสายพันธุ์ปัตตานี ไปทดลองเพาะปลูกภายในค่ายสิรินธรเพื่อนำส่วนต่างๆของต้นคราม ผลิตเป็นสีในการย้อมผ้าบาติก เป็นการนำร่องโครงการบาติกโมเดล ในการพัฒนาผ้าบาติกของจังหวัดปัตตานี นอกจากนี้ได้นำผ้ารีไซเคิลจากขวดพลาสติก และผ้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่นผ้าลินิน ทดลองทำเป็นผ้าบาติก ย้อมด้วยสีธรรมชาติ เพื่อต่อยอดพัฒนาสู่ผลิตภัณฑ์ประเภท Green Product โดยมีผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ จากอัตลักษณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยะลาไอคอน เข้าไปให้ความรู้และร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าบาติก ท่านได้เข้าไปส่งเสริมอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าให้กับกลุ่มสตรี ชุมชนรอบค่าย เพื่อให้มีรายได้เสริมแก่ครอบครัว เกิดเป็นชุมชนเข้มแข็งและเป็นเครือข่ายสร้างพื้นที่สันติสุข ขนาดเล็ก และมีแผนพัฒนาศูนย์ส่งเสริมผ้าบาติกค่ายสิรินธรให้เป็นกิจการเพื่อสังคมหรือ Social Enterprise เวลา 12:54 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ตำบลสเตงอำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา ในการพระราชทานเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึกแก่ผู้ที่มีผลงานดีเด่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งสอบต.ร่วมกับ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประกอบด้วย จังหวัดยะลา จังหวัดสงขลา จังหวัดสตูล จังหวัดปัตตานี และจังหวัดนราธิวาสคัดเลือกข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่น พนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำศาสนา และประชาชนที่ให้ความช่วยเหลือทางราชการ มีคุณธรรมและมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ ในการนี้ถวายเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึกแด่พระสงฆ์จำนวน 3 รูป พระราชทานเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึกแก่ผู้มีผลงานดีเด่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปี 2566 รวม 42 คน โอกาสนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่นักเรียนในโครงการประกวดการทำเกษตร ทุนวรเกษตรเมธีจำนวน 10 คน พระราชทานรางวัลสุดยอดสื่อสร้างสรรค์นวัตกรรม การเรียนรู้เพื่อเด็กประถมวัยชายแดนใต้ ประจำปีพุทธศักราช 2567 แก่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 3 แห่ง ได้แก่รางวัลชนะเลิศ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ตรีมิตร สังกัดเทศบาลเมืองสเตงนอก จังหวัดยะลา รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านควร จังหวัดสตูล และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ายสิรินธร สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลเขาตูม จังหวัดปัตตานี โอกาสนี้มีพระราชดำรัสแก่ผู้ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรและเข็มที่ระลึก
ขอให้ท่านทั้งหลายมีกำลังใจมีความมุ่งมั่นที่จะคิดและทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์ เป็นตัวอย่างที่ดีแก่คนทั่วไป เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อยู่ร่วมชุมชนเดียวกัน คิดดีทำดี นึกถึงผลประโยชน์ส่วนรวม สมัครสมานสามัคคีกัน ที่อันจะนำให้ชุมชนนั้นๆเจริญงอกงามและมีความผาสุกร่มเย็น
จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้เลขาธิการสอบต.เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการดำเนินงานตามพระราชดำริจำนวน2โครงการ คือโครงการครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน อันเนื่องมาจากพระราชดำริเริ่มดำเนินการเมื่อปี 2560 เพื่อส่งเสริมให้เด็กและครอบครัวมีอาหารบริโภคครบทุกมื้อ และปลูกฝังทัศนคติที่ดีต่ออาชีพเกษตรกรรม ในปี 2567 มีนักเรียนต้นแบบดีเด่นด้านการเกษตร ทุนวรเกษตรเมธี จำนวน 53 คนจากโรงเรียน 51 แห่ง โดยในปี 2568 มีเป้าหมายให้นักเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน และโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษานำองค์ความรู้ด้านการเกษตรไปขยายผลโครงการที่บ้านตนเอง และโครงการเก้าอี้สุขใจร้อยรักสู่ครอบครัว อันเนื่องมาจากพระราชดำริเริ่มดำเนินการเมื่อปี 2560 เพื่อช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตของครอบครัวเด็กพิการ โดยริเริ่มให้ศูนย์ฝึกอาชีพพระราชทานจังหวัดปัตตานี ยะลาและนราธิวาส จัดทำเก้าอี้สุขใจ มอบให้แก่เด็กพิการ และจัดตั้งศูนย์ซ่อมสร้างกายอุปกรณ์ 4 แห่ง ได้แก่วิทยาลัยเทคนิคสตูล โรงพยาบาลละงูจังหวัดสตูล วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกจังหวัดปัตตานี และสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 23 ปัตตานี นอกจากนี้ยังส่งเสริมการฝึกอาชีพ สานหวายเทียมอีกด้วย พระเนตรนิทรรศการการดำเนินงานตามแนวพระราชดำริปีงบประมาณ 2567 ประกอบด้วย โครงการครัวโรงเรียนสู่ครัวบ้าน โครงการเก้าอี้สุขใจร้อยรักสู่ครอบครัว ติดตามประเมินผลพัฒนาการเด็กพิการ มีผลเป็นที่น่าพอใจดีขึ้นตามลำดับ โครงการการขับเคลื่อนและการขยายผลการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมที่แสดงออกถึงความรักต่อสถาบันชาติ ศาสน์กษัตริย์ เช่นการประกวดวาดภาพระบายสี หัวข้อในหลวงของเรา โครงการการให้ความช่วยเหลืองานทะเบียนราษฎรแก่คนไทยที่พำนักในประเทศมาเลเซีย และการแก้ไขปัญหาคนไทยไร้สัญชาติ หรือบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร ซึ่งเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2567 สอบต.ได้ร่วมกับสถานกงสุลใหญ่ณเมืองโคตาบารู ประเทศมาเลเซีย จัดตั้งจุดบริการ One Stop Service ณ สำนักทะเบียนอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ในการติดต่อทำเอกสารราชการ และโครงการช่วยเหลือคนไทยในรัฐกาลันตัน เพื่อส่งเสริมสนับสนุนไทยให้เยาวชนไทยในประเทศมาเลเซีย ได้เรียนรู้วัฒนธรรม ประเพณี และภาษาไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ เวลา 15:05 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคาร อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี ทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริ ในการนี้พระราชทานสิ่งของแก่ผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้แทนนักเรียน และพระราชทานพันไม้แก่ตัวแทนชาวบ้าน โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงโขน ตอนพระรามราชา ปราบอสูรพญามาร โดยชมรมโขนเยาวชนชายแดนใต้ ที่สนใจอนุรักษ์มรดกศิลปวัฒนธรรมของชาติ โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2464 เปิดสอนระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 ทั้งแบบไปกลับและแบบอยู่ประจำ ปัจจุบันมีนักเรียน 669 คน จัดการเรียนการสอน 3 หลักสูตร คือหลักสูตรวิชาสามัญ หลักสูตรอิสลามแบบเข้ม และหลักสูตรโรงเรียนวิถีพุทธ ในปี 2566 ได้รับรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมเด่น อาทิกิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านการเกษตรและอาชีพ กลุ่มยุวเกษตรกร กิจกรรมสหกรณ์ให้นักเรียนรู้จักวางแผน ทำระบบบัญชีรายรับรายจ่าย บันทึกการออม การทำบูดูแท่งสำเร็จรูป และบูดูน้ำปลาหวาน โดยน้อมนำพระราชดำรัสของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงแนะนำมาปรับปรุงรสชาติ และบรรจุภัณฑ์ให้มีคุณภาพดีขึ้น ทางได้จัดตั้งบริษัทสร้างการดี สาขาโรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคาร ขึ้นในปี 2565 เพื่อจำหน่ายผ่านช่องทางออนไลน์ ช่วยสร้างรายได้เสริมให้กับนักเรียน ทำให้ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่ส่งเสริมอาชีพการมีงานทำและการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นจากสำนักนายกรัฐมนตรี และโครงการเลี้ยงแพะพันนมตามพระราชดำริ ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินงานสนองพระราชประสงค์กว่า 36 ปี จัดการเรียนการสอนในรายวิชาการเลี้ยงแพะพันนม เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และทักษะการเลี้ยงที่ถูกต้อง สามารถนำความรู้ขยายผลสู่ชุมชน รวมทั้งใช้เป็นแนวทางประกอบอาชีพ ปัจจุบันมีแพะพันนมพันธุ์สาเนน 19 ตัว เป็นพ่อพันธุ์ 3 ตัว แม่พันธุ์ 12 ตัว และลูก 4 ตัว อัตราการคลอดลูกเฉลี่ย 3 ตัวต่อปี